มีปัญหานานแล้วค่ะแกผ่าตัดหลายรอบแล้วแม่เพ็ญก็ ไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แม่เพ็ญก็กำลังจะออกจากวัดค่ะกำลังจะเลี้ยวออก กำลังจะเลี้ยวออกจากประตูวัดค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็ จะพูดถึงคนแก่ค่ะเมื่อกี้นี้ตอนที่แม่เพ็ญอยู่วัดแกก็โทรเมื่อวานนี้ก็โทรตั้งหลายรอบ แล้ววันนี้ก็โทรค่ะ <laughs> แล้ววันนี้แกก็โทร ตอนที่อยู่วัดกำลังทำธุระอยู่ในวัดนะคะ แล้วเสียงโทรศัพท์มันสะเทือนเพราะว่าแม่เพ็ญผูกเอาไว้อยู่ในกระเป๋า ติดกับตัวมันก็ คือไม่ได้ยินเสียงแต่รู้ว่ามีคนโทรมาคิดว่าเป็นลูกสาวค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญกำลังรอลูกสาวอยู่ลูกสาวบอกว่าจะมาหาวันนี้จะมาวันนี้แล้วก็จะมาพรุ่งนี้ด้วยค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญถามเขาบอกว่าไม่มาเหรอมีงานนะในเมืองนี้ อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะมาค่ะ <laughs> เขาชอบอาหารไทยมากแต่แม่เพ็ญจะ พูดถึงเรื่องคนแก่ที่แกโทรมาตอนแม่เพ็ญอยู่ในวัด แม่เพ็ญเลยโทรกลับไป พอเปิดโทรศัพท์แล้วมันไม่ใช่ลูกก็เห็นเป็นคุณตาคุณตาที่แม่เพ็ญเคยไปดูแลไม่ใช่ดูแลโดยตรงนะคะเคยไปทำความสะอาดให้ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อของซื้อนั่นนี่ คือให้สิทธิ์แกโทร อยากโทรตอนไหนก็โทรมีอะไรก็บอกแม่เพ็ญช่วยไหนได้ก็จะช่วย ทีนี้แกเมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็ไปค่ะ เมื่อวานนี้แกโทรหลายครั้งแล้วแม่เพ็ญก็โทรไปหาแกแล้วแม่เพ็ญก็เอายาไปให้แล้วก็ซื้อลูกอมไปให้คนแก่ค่ะหาเรื่องให้แม่เพ็ญไปเยี่ยมเพราะว่าแกก็เหงา แกก็มีครอบครัวอยู่ลูกหลาน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแต่ถึงยังไงเขาก็มีความโดดเดี่ยวเดียวดายหรือว่าเหงาอะค่ะคนแก่ที่นี่เขามักจะเหงาเลขอย่างหนึ่งเขาอยู่บ้านคนชราแต่เขาก็เหงาอะค่ะ คือแม่เพ็ญก็เลยไปส่ง พอไปส่งแล้วพอดีเข้าไม่ได้ มันเป็นช่วงที่ปิดประตู คือปิดประตูเยี่ยมนะคะแม่เพ็ญก็เอาขออนุญาตไปฝาก แกไปฝากกับแกเลยฝากเสร็จก็เดินออกมาเลยค่ะแล้ววันนี้ก็จะไปอีก แกสั่งให้เอาของอยากของกินของขบเคี้ยวนะคะไปให้แก แต่แม่เพ็ญก็รู้ค่ะอยากให้แม่เพ็ญไปเยี่ยมเหงา คนแก่ขี้เหงาคนแก่เมืองนอกนะคะคนแก่ที่นอร์เวย์ขี้เหงาลูกหลานเยอะก็จริงแต่ความเหงาก็ยังอยู่นั่นมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ลูกหลานเขาก็อยู่ส่วนลูกหลานเขาก็ไปเยี่ยมเหมือนแม่เพ็ญนี่แหละค่ะ <laughs> ไปเยี่ยมเท่าที่ไปเยี่ยมได้มีลูกมีหลานเขาก็ ทำงานทำการอยู่ใครอยู่มัน เขาไม่มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่ถ้ามีอะไรเขาก็ดูแลค่ะเรื่องการเงินอะไรเนี่ย แม่เพ็ญคิดว่า แกมีเงินใช้ในส่วนที่แกใช้ ส่วนเรื่องการเงินจ่ายนั่นจ่ายนี่นั้นแกยกให้ลูกเป็นคนจัดการให้ค่ะแล้วแกก็มีส่วนตัว จำกัดเป็นเงินสดสำหรับใช้ แบบฉุกเฉินนะคะ ถ้าจัดการเรื่องอะไรใหญ่ๆอะไรเงี้ยลูกเขาเป็นคนจัดการเองคนคุมสถานการณ์เรื่องการเงินนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการดีเป็นการปลอดภัยกับเขาอะค่ะ ว่าลูกชายเขาดูแลให้หมดเลย จัดการให้ <laughs> แล้วเขาทำงานอยู่ในหลวงด้วย ในราชการนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่เพ็ญซื้ออะไรไปอะไรเงี้ยก็เขาบอกว่าให้บอกลูกเขาลูกเขาก็จะส่ง เงินมาให้ทางธนาคาร แต่ก็มีเล็กๆน้อยๆจิปาถะที่แม่เพ็ญไม่เอาแต่แกก็อยากจะให้อะค่ะ <laughs> แม่เพ็ญก็ได้กับแกมา เยอะแล้วพูดถึงมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าสมมติว่าซื้อของ10 บาทแล้วแกมาให้15 บาทอะไรเงี้ยมันก็เกินอยู่ ทุกครั้งอะค่ะหรือแม่เพ็ญก็ให้แกบ้าง ซื้อไปให้แล้วแกก็จำไม่ได้คิดว่านะคะจำไม่ได้แล้วแกก็เลยไม่ได้ให้แม่เพ็ญแต่ว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจเป็นการดูแล แล้วก็ให้ของเล็กๆน้อยๆ <laughs> ก็ถือว่าเงินที่เราซื้อก็เป็นเงินของแกเองที่แกให้มา แล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็กลับจากวัด กำลังจะไปซื้อของ แล้วก็จะเตลิดไปหาแกเลยค่ะเอาไปฝากแก วันนี้ก็อากาศไม่ดี ฝน ตก คิดว่าตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้อากาศไม่ดีเลยเมื่อวานนี้ก็ตกเมื่อคืนนี้ก็ตกค่ะช่วงนี้ฝนตกมันหน้าร้อนแท้ๆแต่มันก็ไม่ร้อน แต่ไม่เป็นไรค่ะได้อากาศยังไงก็เอาเพราะว่า เทวดาเป็นคนสั่ง <laughs> นั่นเลยค่ะแม่เพ็ญก็จะแวะ ไปซื้อข้าวของให้คุณตาก็เลยอ้อมมาสักหน่อย เข้าเลนผิดแล้วก็เลยเตลิดเตเลยเลยค่ะ นั่นแหละค่ะแม่เพ็ญก็มาเล่าเรื่องคุณตา แต่ความจริงนั้น คุณตาแกมีปัญหานานแล้วค่ะแกผ่าตัดหลายรอบแล้วแม่เพ็ญก็ไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาล ครั้งหนึ่ง แล้วก็ก่อนนั้นแม่เพ็ญก็ไปที่บ้านคนแก่คนชราเมื่อก่อนโน้นนะคะแกไปพักฟื้นแกเป็นนั่นเป็นนี่เพราะว่าอายุมากแล้ว แต่แม่เพ็ญก็ไปเยี่ยมแกเพราะว่าแกก็ต้องการได้กำลังใจ ได้กับลูกหลานด้วยได้จากแม่เพ็ญด้วย บ้านแกก็อยู่ใกล้ๆทีนี้พอแกไปอยู่ที่นู่นแม่เพ็ญก็ต้อง ขับรถไปเลยค่ะทีนี้มันไกลมันเดินไม่ได้ถ้าไม่ขับรถไปก็นั่งรถเมล์ไป แต่แกก็ แกล้งถามค่ะ แกก็เกรงใจเหมือนกันแกล้งถามว่าเธอจะออกจากบ้านไหมถ้าเธอออกจากบ้านก็เอานั่นเอานี่มาให้หน่อยนะ <laughs> แกก็บอกดักเอาไว้เฉยๆแต่ความจริงอ่ะแม่เพ็ญอ่ะไม่ได้ออกจากบ้านหรอกค่ะ แต่แม่เพ็ญบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปเยี่ยม แม่เพ็ญบอกว่าแม่เพ็ญออกจากวัดแล้วก็จะโทรไปหาเมื่อกี้นะคะก่อนที่จะออกมา ตอนนี้แม่เพ็ญก็จะซื้อข้าวของก่อนซื้อของเสร็จ แล้วถึงจะ ไปหาแกค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าไปซื้อของก่อน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าไปซื้อของให้คุณตา แล้วกะว่าจะเลยไปหาคุณตา ถึงจะแวะเข้าบ้านค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเข้าบ้านแม่เพ็ญก็มีธุระเลยแล้วเดี๋ยวลูกสาวก็จะมาเลยค่ะแล้วแม่เพ็ญก็มีนัดด้วยมีนัดกับคุณลุง แหมมีทั้งคุณลุงมีทั้งคุณตา แม่เพ็ญจะไปหาคุณตาตอนนี้แต่มีนัดกับคุณลุงคุณลุงอยากจะทานข้าวด้วย เพราะว่า แกทำงานเยอะแล้วไม่มีเวลาให้แม่เพ็ญค่ะ ทำงานกลับมาบ้านก็ทำงานทำงานด้วยดูหนังไปด้วยดูทีวีไปด้วย ดึกดึกดื่นๆแม่เพ็ญก็เลยนอนดึกไปด้วยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะ ไปซื้อของให้คุณตาแล้วเดี๋ยวจะเตลิดเลย ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะและเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ